เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว blacxworld gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Bleach Mobile 3D นะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ มี คำถามจากน้องคนหนึ่งเข้ามาถามว่า พี่ครับพี่ครับทำยังไงให้พลังโจมตี หรือ power ตรงนี้นะ มันเพิ่มเยอะๆนะครับผม สำหรับตัวพี่เองบอกก่อนเลยนะว่า31 ล้านนี่ยังถือว่าน้อยมากๆนะ เพราะว่า ไม่ได้เล่นแบบ จริงจังหรือว่า เขาเรียกว่าใส่ความมุมานะเต็มที่นะฮะ คนอื่นนี่ดูนะ ผมจะโชว์ให้ดูว่าคนอื่นอันดับ ต้นๆนี่เขา100 กว่าล้านนี่คือระดับปกตินะ อันนี้คือระดับปกติ ระดับ30 ล้านนี่คือระดับต่ำแล้ว มีผมไปเจอมา อยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับ800 ล้านก็มี แต่เป็นเซิร์ฟนอกนะฮะ ก็ ต้องเปย์ขนาดหนักแหละครับ ถึงจะขนาดนั้นนะ ข้อแรกนะครับที่จะทำให้เรา เก่งได้หรือว่าพลังโจมตีสูงขึ้นมากนะ ข้อที่1นะ แน่นอนเลย ต้องปั้นครับ ปั้นตัวละคร การปั้นตัวละครคือ อัพเวล นะฮะ อัพคุณภาพให้เต็ม เลื่อนขั้นให้เต็ม นี่ทะลวงขั้น10นะฮะ พรสวรรค์ยัดให้หมดถ้าเป็นตัวละครหลักนะ กับตัวลิงก์นะฮะ แล้วก็มอสโซก็เอาให้เต็มมอสโซตรงนี้นะฮะ พอมอสโซเต็มเราจะได้ตรงนี้มา นี่ครับ นี่ ปลดล็อกมัสโซนะฮะ จากเดิมตอนแรกมีอยู่3ชิ้นใช่ไหม skill ติดตัวที่ไม่ใช่ skill หลักนะ แต่ attack ล้วนนะส่วนใหญ่ บางตัวก็ใส่ ป้องกันนะครับแล้วแต่ตัวแต่ส่วนใหญ่ attack ก็เกือบ 100% ก็เอา attack ไม่ก็เลือดนะฮะ แล้วก็อัพเวลให้มัน ตรงนี้ จากตำรา skill นะครับนี่ เดี๋ยวผมลองอัพให้ดูนะ มันจะบวกเท่าไหร่ดูนะ ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ สัก1เวลนะอันนี้คือแค่1เวลนะของ คัมภีร์สีแดงนะ ปึ้ม ค้างเลย เมื่อกี้แป๊บๆพันกว่าหรือหมื่นกว่านะ
始めようぜ。
แล้วก็ มีรูนนี่ครับรูน นี่ฮะ ไอ้พวกนี้สามารถหาได้จากกิจกรรมนะแล้วก็ ย่อย พวกที่ไม่ใช้นะ เพื่อมา อัปเกรดที่เราใช้ แล้วก็อันนี้นะถ้าเวลมันถึงนี่นะ12เวล12ทั้งหมดมันก็จะเพิ่มต้านหลับอะไรอย่างนี้12ทั้งหมดนี่ผมถอดดูปุ๊บ บวกไปอีก10,000 กว่าเห็นไหม นี่ครับไม่ยากนะแต่ว่า ใช้เยอะ นี่นะตัว ลิงก์ที่เราจะลิงก์นะ อันนี้คืออัพปั้นตัวละครกันนะข้อที่1ข้อที่2อัปเกรดสวมใส่ครับ อันนี้คือกระเป๋าเรา อันนี้คือ เลเวลที่เราอัปเกรดไปแล้ว มันจะครึ่งหนึ่งของเลเวลตัวละคร นี่ครับ เลเวล138ครึ่งหนึ่งก็ ครึ่งหนึ่งของ276ก็คือ138นะ อันนี้ผมอัพเพิ่มไม่ได้นะฮะ อัพตรงนี้ เพราะมันเต็มแล้วเห็นไหม เลเวลตัวละครต้อง2เท่าถึงจะเพิ่มได้ ในตัวนี้ต้อง2เท่าของตัวละคร หรือไม่ก็เราก็อัปเกรด จากด้านล่างนะแต่มันจะใช้ โก ซึ่งหาได้ยากกว่า ในเจ้าตัวนี้นะ silver อัพ1ครั้ง เพิ่มมา500ครับ อัพ แล้วก็ สีนะครับ สีของชุดนะ สีทองคือที่สุดนะฮะแต่ว่า หัวผมยังไม่มีแหละ ไม่ได้ดองไว้เลย แว่นตา อันนี้หมวก อันนี้ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวลองหลอมดิวัสดุไม่พอ ต้อง60ชิ้นเนาะโหยังไม่พอนะ แล้วเราสามารถหลอมใหม่นะมันจะมีบอกว่า หลอมชิ้นนี้4ดาวชิ้นนี้1ดาวเห็นไหม ชิ้นนี้2ดาวผมลองหลอมอันนี้ฮะ โหได้1ดาวแย่กว่าเดิมอีก1ดาวเหมือนเดิมครับ ก็ต้องใช้2ดาวอันเดิมนะ อยู่ที่ดวงเลยนี้อันต่อมาคือการกลั่นครับกลั่น อันนี้ยังอยู่ในหมวด ข้อที่2นะอัปเกรดชุดนะฮะ กลั่นโดยใช้หินกลั่นตัวนี้นะฮะได้จากฝึกฝนร้านค้าแล้วเราก็ซื้อเอานะ ซื้อเพชรเลย ฝึกฝนตรงนี้ เราจะได้แต่ละด่านนะเนี่ย ด่านที่1 กวาดล้างให้ดู ด่านของผมอยู่ที่แค่376เองเนี่ย ซึ่งเขาไป400 500แล้วมั้ง เนี่ยมันไปไม่ได้ต้องเปิด380ก่อน แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าเนี่ย ไปซื้อในร้านค้าครับ นี่ฮะ นี่หินกั้นอยู่นี่ ใช้100ใช้30,000เพื่อได้100หินกั้นนะ ได้วันละ100นะถ้าเรามีตังค์เพิ่มมีไอตัวนี้นะเยอะนะ ต่อไป ดองรับเกตจี้หยกนี่ครับจี้หยกนี่สำคัญจัดๆเลย สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะก็ต้อง ดองไว้ก่อนจี้หยกเป็นหน้าตาเป็นไงนี่ นี่ครับจี้หยก จี้หยกเวล1 HP Attack เวล4เห็นไหม ต้องดองไว้ครับ ดองไว้แล้วก็ไปอัปเกรด จี้หยกให้ดู แต่ว่า เน้นอัปเกรดพวกโจมตีนะครับ นี่ จะไปเวล8ได้ต้องใช้ อีกเยอะเลยฮะ560ชิ้นเลยเหรอ ถ้าเราไม่รอก็ต้องเติมเพชรโห12,000เลยไม่ไหวว่ะ ไอ้พวกนี้ก็ต้องอัพนะพวกเดฟพวกอะไรนี่แอปแอคแท็ก หลอม มันมีให้หลอมด้วยนะฮะใช้พวกนี้นะ เขาเรียกว่าหินหลอมจี้หยกนะฮะ หลอมเพิ่มเวลนะครับ เพิ่มคุณสมบัติ ตอนนี้ Attack เรา700นะ พอเวล7ไปเวล8ก็1,800เลยนะ บวกไป บวกมา 3,000 เห็นไหมฮะ เพิ่มไป 3,800 โอเคเห็นไหม สามารถซื้อเจ้าตัวนี้ได้จากนี่ครับ นี่เลย ใช้200ผมมี230ผมจะเก็บดองไว้ก่อนนะ ดองรับเกตที่หยกนะครับสำคัญที่หยก
โอเค
3คู่หูใกล้ๆกันเลย คู่หูพวกนี้ เน้น SSR นะฮะ SSR พวกนี้ ถ้าได้ตัวพวกนี้นะ ให้ย่อยไปเลยนะพวกสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าเนี่ย วิธีการย่อยคืออย่างนี้ฮะ ลบเป็นล็อต กดเขียว น้ำเงิน อันนี้ก็ไม่ใช้นะกดเพิ่มไป เราจะได้พวกนี้มาพวกลูกอม XP นะครับ มาเป็นค่าตอบแทน ปึ๊บ โอเคหายไปละเหลือ3ตัวแล้ว แล้วเราก็มาอัปเกรด ค่อนข้างใช้เยอะเลยนะฮะ แต่ ไม่รู้จะเวลขึ้นหรือเปล่า1เวล ปึ๊บ ขึ้นมา1เวลนะเมื่อกี้ 10,000 นะบวกไป 10,000 แล้วเราสามารถมา ล้างหลอมสปิริต นี่คือสุ่มนะเราจะได้อันนี้400ดีกว่า210ครับไม่เอา เราก็ล้างหลอมต่อได้ AP 8,000 สีเขียวคือ น้อยสุดนะฮะ ระดับต่ำสุด สีม่วงคือสูงสุด นี่ยังเปิดไม่ได้เลยกูระดับ SS นี่เอ้ยแดงสิแดงคือสูงสุดแล้ว แดง ม่วงส้มแล้วก็แดงนะครับนี่ อันนี้คือสุ่มมาดีอยู่นะ แต่อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นี่จะเปลี่ยน ใช้หินตัวนี้นะครับ มันได้จากกิจกรรมนะ พวกล่านอตพวกนี้ นี่ Attack เอามาแทนเลย เพิ่มมาอีก800ครับเห็นไหม ต่อไป อัปเกรดประดับครับ ประดับทั้งหมดเราจะมีตรงนี้ ดูได้ทั้งหมดตรงนี้ นี่คือ <coughs> อัปเกรดที่ประดับที่เรามีนะ แล้วก็เราสามารถอัปเกรดได้โดยใช้ขนนก หินวิญญาณ นี่ เวลตันคือเวล100นะครับ นี่เลย ขนนกวิญญาณนะ แล้วก็ใช้ silver ในการอัปเกรด1เวล300 301เห็นไหม แล้วก็ อัพจนมันเต็มไปเรื่อยๆครับอยู่ที่ว่าเรามีตังกับไอ้นี้แค่ไหน แล้วก็อัพดาว นะอัพขั้นดาวนะเพื่อ ไปอีกดาวหนึ่งเป็น3ดาว4ดาว5ดาวเต็มที่6ดาวฮะ เฮ้ย7ดาวสิ ผมเอาอันนี้ฮะ แต่ละอันมันมีคุณสมบัติบอกอยู่นะ ดูตรงพื้นฐานนะ อย่างสมมติเมื่อกี้นะฮะ ไหนวะ นี่ เมื่อ HP ต่ำกว่า 50% Attack จะเพิ่มขึ้น 5% เพิ่มขึ้น 5% ถ้า 5 ล้านนี่เท่าไหร่ คูณไปสิ ถือว่าดีครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าเราอยาก ที่เราอัพมันมีคุณสมบัติอะไร ปึ๊บ เพิ่ม 1,400 ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะ อันนี้คือวิธีการที่ 4 นะ โอ้โหและประดับนะ ต่อไปม้วนนะฮะ บางคนผู้เล่นใหม่ไม่รู้ม้วนคืออะไร เข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงม้วนปุ๊บ กด มันจะมีสมาชิกหน่วยพิทักษ์ 1 หน่วยพิทักษ์ 2 นะครับ ภาพผู้แข็งแกร่งทางโลก มันจะมีคะแนนรวมเห็นไหม 700,000 ของผม 700,000 โดย ใช้นะครับ ใช้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย หยกวิญญาณหยกวิญญาณจะได้จากศึกสมาคมนะ ศึกสมาคมกดตรงนี้ กดตรงนี้ เราเข้าไปสู้ครับ สู้3 ครั้งต่อวันนะ เราก็จะได้ตัวนี้มานี่100กับ100 1,000โก ยาวนิดนึงนะ แล้วเราก็ไปเหมือนเดิมม้วน แต่ผมอัปเกรด เหลือแต่พวกใช้เพชรแล้วไง อันนี้มันต้องใช้เพชรเห็นไหม เพชรผมมีอยู่ 9,999 ผมลอง 900 ปุ๊บ 2,800 นะครับ เมื่อกี้เราแค่อัปเกรด 2,800 แล้วเราเปลี่ยนมันใช้ตัวนี้ด้วย บวกอีก700 เห็นไหม นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่อัปเกรดม้วนสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัพนะฮะ ต่อไปนะครับ อันนี้สำคัญมาก จับคู่ลิงก์ นี่ ดูตรงนี้ครับภาพรวม ตัวไหนบ้างที่ทำให้ Attack เราเพิ่มนี่ Attack เพิ่ม Attack เพิ่ม Attack ลิงก์ให้ถูกนะครับ อย่างผมยังลิงก์ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า ยังดองของไว้อยู่ นี่อันนี้ก็เห็นไหม ไม่มีการจับคู่ ผลจับคู่ไม่มีการจับคู่ ถ้ามีผลจับคู่มันจะ เพิ่มนะครับทักษะตรงนี้ Attack อย่างนี้ HP อย่างนี้ เราจะดูได้ว่าตัวไหนจับคู่กันก็ดูตรงนี้นะ นี่สำคัญมาก สามารถอัปเกรด ตัวนี้ได้ครับ แต่ว่าใช้ หายากนะครับตัวนี้ โคโค่ประสานดาว จากกิจกรรมประสานนะครับ ซึ่ง ผมยังไม่ได้ลงเลย แล้วก็ตรงนี้ฮะ จะเป็น หอประลองยุทธ เราก็ใส่ตัวที่เราไม่ได้ลิงก์กับตัวไหนนะ เพิ่มเข้าไป อย่างผม ถ้าเป็นเอสปาด้ามันจะบวกเพิ่มไปด้วยนะ แต่นี้เป็นอิจิโกะไง ผมลองบวกนะ 35,000มันก็บวก 35,000 จริงๆ ต่อปุ๊บ 35,000 หาย อันนี้คือบวกแค่ 1,200 อยู่ที่ว่าตัวละครเราอัปเกรดมากแค่ไหนนะ โอเค เป็นไงฮะ ต่อไป อันนี้จับคู่ลิงก์กับหอประลองหมดแล้วนะ แล้วก็ต่อไปครับ เติมเพชรนะฮะ อันนี้คือ ขั้นตอนหลักๆ <laughs> ไม่ใช่ จริงๆเป็น ปัจจัยหลักเลยถ้าเรามีเพชรใช่ไหม เราสามารถ นี่ รีเซ็ตพลังกายก็ต้องใช้เพชร 50 เพชร ไม่ว่าเราจะ ถ้าสมมติว่าตั๋วผมหมดนะ ผมก็ต้องเติมเพชร หรือแม้กระทั่งนี่เลย เด็ดๆเลย ใช้จ่ายครบ 3,000 เพชร 9,000 เพชรนะ มันจะได้พวกนี้มา ซึ่งหิ่งห้อยนี่แหละ มันจะสามารถ ให้เราไปแลกเปลี่ยนตรงนี้ ตัวที่โคตรโกงเนี่ยอย่างนี้ อย่างไคเอ็นนี่นะฮะ ผมมีหินเท่าไหร่เอง ผมมีอยู่8หินเองเห็นไหม ซึ่งมันต้องใช้ ชิ้นส่วนนี้50 50คูณ4ไปก็ต้อง200หินนะ ซึ่งถ้าคนมีเงินนะ กว่าจะได้ดูสิ ก็ได้แต่ ดองไปเรื่อยครับ กดไม่ติด แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ วนไปซ้ำๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงท้าสู้ตรงนี้นะ ท้าสู้ปุ๊บ แล้วเราจะได้ เจ้าคะแนนตัวนี้มา ได้คริสตัล ได้เหรียญความสุขนะฮะ เพิ่มนิดนึงครับ เหรียญความสุข ตรงนี้อยู่ตรงวงล้อ อันนี้คือเหรียญความสุข เราสามารถหมุนวงล้อนะฮะ ตามเหรียญที่เรามีปุ๊บ อ้าว กิจกรรมหมดแล้ว ผมเริ่มดู เปลี่ยนการจำกัดเวลาเป็น14 เดือน 5นะครับ ต้องดูเวลาด้วยนะ พอเราหมุนใช่ไหม10 ครั้งมันจะได้สุ่มพวกนี้มา จะได้หินเลื่อนขั้น อเนกประสงค์นะครับ แล้วก็พวกนี้ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนถามได้นะ ในการ อัปเกรดตัวละครเนี่ย
私に任せろ。
ผมอัปเกรดให้นะ เห็นไหม อัปเกรดนี่คือหลักๆเลย ยิ่งตัวละครเราโหดในทีมนะ ตัวในทีมโหดเท่าไหร่ก็ ยิ่ง แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นนะ นี่ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งเปิดได้นะ อยู่ที่ว่าเราไปลิงก์กับตัวไหนด้วย อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ reset เพื่อเอา สิ่งที่ดีกว่า ส่วนใหญ่จะเน้น Attack นะ ซึ่งมันก็ค่อนข้าง drop ยาก แข็งแรงก็ได้ ตายมาเพิ่มมา 823 เราก็ต้อง ใช้ดวงอะ เพิ่มมาก่อน ซึ่งมัน drop ยาก นิดนึงนะครับ ไม่ก็ขึ้นอยู่กับดวงของคนนั้นๆ นี้ก็ได้ เห็นไหม เมื่อกี้สีส้มดีกว่าสีม่วงนะครับ แต่สีม่วงมันเป็น Attack ไง Attack คือนี่โอ้โหสีส้มนี่โอเคเลย แล้วก็ กดเพิ่มทักษะได้นะ ผมจะกดเพิ่มตัวหลักนะ จริงๆอยากได้เป็น Attack มากเลย แต่มัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูดิ โคตรยาก สีแดงคือสุดแล้วนะฮะ มันก็จะหมดเอาอะตรงนี้ <laughs> สเปรย์แก้ไขคุณสมบัติหมดแน่นอน ผมก็อัปเกรดไป มันก็จะเพิ่มจาก 127 เป็น 142 นะไอค่าเด็ดเลยเนี่ย โอเคนะครับ ถ้าชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ คอมเมนต์ติ คอมเมนต์ว่า หรือว่าคอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ เราก็เป็นสาย ดองแล้วก็ รีวิวให้ดูนะว่า ตัว ไหนมาบ้าง หรือว่าถ้ามี โค้ดรหัส มาแจกก็เดี๋ยวมาแจกกันใน ช่องนี้เลย โอเคครับผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ